คือเล่นดนตรีที่ร้านกับงานอีเวนต์ต่างๆนี่ก็หายไปหมดเลยนะครับในในช่วงนั้นก็มีความช่วยเหลือก็มีจากทางบ้านครับคุณแม่ก็พยายามช่วยเหลือลูกๆทุกคนช่วงนั้นบางคนก็มาจ้างให้ช่วยแต่งเพลงบ้างให้เรามีความมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นนะครับจากที่เมื่อกี้บอกไปคือจากไม่มีงานเนี่ยก็เริ่มมีงานเข้ามาจากไม่มีสอนก็มีสอนออนไลน์ได้มีงานแต่งเพลงเข้ามาตอนนั้นก็พยายามตั้งสติว่าต่อให้มันแย่ยังไงเนี่ยเราก็จะยังมีความหวังในชีวิตเนาะแล้วยิ่งเรามีพระเจ้าอยู่ด้วยเราก็ต้องเพิ่มความเชื่อในตัวเราเองว่าพระเจ้าจะนำเราให้ผ่านไปได้ คือเล่นดนตรีที่ร้านกับงานอีเวนต์ต่างๆนี่ก็หายไปหมดเลยนะครับก็ส่วนงานสอนเนี่ยก็มีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆช่วงนั้นก็คือต้องหยุดสอนเลยนักเรียนทุกคนก็ไม่กล้ามาเรียนเราเองเราก็ไม่กล้าสอนด้วยนะครับแต่พอผ่านไปสักช่วงหนึ่งเนี่ยมันก็เริ่มที่จะสามารถสอนออนไลน์ได้บ้างนะครับก็พอจะช่วยเหลือมาได้นิดนึงนะครับเรื่องของการเป็นอยู่เราก็ต้องใช้เวลากับลูกมากขึ้นเพราะเราว่าลูกเราไม่ได้ไปโรงเรียนเวลาที่เป็นเวลาส่วนตัวของตัวเองเวลาที่จะทำอะไรของตัวเองก็จะน้อยลงต้องมาใช้เวลาดูลูกแค่ว่าทั้งวันเลยครับช่วงแรกเราก็ต้องทำกับข้าวที่บ้านเยอะขึ้นด้วยเพราะว่าเราก็ไม่กล้าที่จะออกไปซื้ออาหารข้างนอกก็ต้องระวังกันอะไรเงี้ยครับก็ส่งผลในเรื่องของการใช้เวลาอะไรก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปนะรูปแบบการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไปกับครอบครัวใหญ่กับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ไม่ได้เจอกันเลยในช่วงนั้น ในในช่วงนั้นก็มีความช่วยเหลือก็ก็มีจากทางบ้านครับคุณแม่ก็พยายามช่วยเหลือลูกๆทุกคนช่วยเงินเดือนบ้างเนี่ยนะครับช่วงนั้นบางคนก็มาจ้างให้ช่วยแต่งเพลงบ้างช่วยให้ทำโน้ตเพลงแกะเพลงให้อะไรเงี้ยก็ให้เงินเราเหมือนเป็นของขวัญช่วยๆกันไปอะไรเงี้ยครับในส่วนตัวก็พยายามเริ่มต้นศึกษาการที่เราจะใช้สอนนักเรียนออนไลน์นะก็ชวนเท่าที่เราจะชวนเขามาเรียนได้เท่าที่นักเรียนจะพร้อมเรียนอย่างนี้ดีกว่าเพราะบางคนเด็กเกินแล้วเขาก็ไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้ครับก็พยายามทำตรงนี้ช่วงนั้นก็พยายามโพสต์ลง Facebook อะไรเงี้ย พี อาร์ ไปว่าใครอยากให้เราแต่งเพลงอะไรไหมเรารับจ้างแต่งเพลงด้วยนะอะไรเงี้ยครับก็หลังจากที่พยายามทำวันนี้ก็ได้มีนักเรียนที่สอนออนไลน์เยอะขึ้นมีงานเกี่ยวกับการแต่งเพลงเข้ามาเยอะขึ้นก็ช่วยให้สามารถอยู่ได้ในช่วงที่งานอื่นๆของเราถูกงดไปครับ ให้เรามีความมั่นใจในการปกป้องของพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นนะครับพระเจ้าตรัสว่าเพราะเขารักเราเราจะช่วยเขาให้พ้นภัยเราจะพิทักษ์รักษาเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเราเขาจะร้องทูลเราและเราจะตอบเขาเราจะอยู่กับเขาในยามยากลำบากเราจะช่วยกู้เขาและให้เกียรติเขาเราจะให้เขาอิ่มใจด้วยชีวิตยืนยาวและให้เขาเห็นการช่วยกู้ของเราก็ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ก็ช่วยให้มีกำลังใจนะครับแล้วก็มีความมั่นใจว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรเนี่ยพระเจ้าอยู่ด้วยและพระเจ้าจะนำให้ผ่านไปได้จากที่เมื่อกี้บอกไปคือจากไม่มีงานเนี่ยก็เริ่มมีงานเข้ามาจากไม่มีสอนก็มีสอนออนไลน์ได้มีงานแต่งเพลงเข้ามามีงานที่แบบเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้หยุดโควิดอะครับเหมือนก็ยังมีงานทำปกติรายได้ก็ยังมีอยู่ได้อาจจะไม่มากเท่าเมื่อก่อนแต่ว่าก็อยู่ได้อย่างพอเพียงครับผมก็เชื่อว่านี่เป็นการเลี้ยงดูและการจัดเตรียมของพระเจ้าที่ให้เราสามารถอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ได้ ตอนนั้นก็พยายามตั้งสติว่าต่อให้มันแย่ยังไงเนี่ยเราก็จะยังมีความหวังในชีวิตเนาะแล้วยิ่งเรามีพระเจ้าอยู่ด้วยเราก็ต้องเพิ่มความเชื่อในตัวเราเองว่าพระเจ้าจะนำเราให้ผ่านไปได้